สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับหมออาร์มอินดี้อีกแล้วนะคะ ในช่อง Army Indie Channel นะคะ วันนี้อาร์มจะมาเป็น Pick a Card นะคะสำหรับวันนี้อาร์มจะใช้ในชุดของ Major นะคะ ก็คือใบใหญ่ทั้งหมดเลย แล้วก็จะเปิดแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะคะ เพียงแค่ใบเดียวเท่านั้น วันนี้หัวข้อ topic ของอาร์มนะคะ มันจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับเพลงของพี่เสกโลโซนะคะ นั่นก็คือเพลงเคยรักฉันบ้างไหม เพลงนี้นะคะก็คือว่าเป็นคำถามที่แบบว่าเคยรักฉันหรือเปล่า อันนี้นะคะจะบอกว่าอาร์มขอกำหนดว่าคนรักเก่าที่เลิกกันไปเนี่ยนะคะ ที่เพิ่งเลิกกันเลยล่าสุดเลย เคยรักฉันบ้างไหมนะ โอเค วันนี้อาร์มจะมีทั้งหมดให้เลือกนะคะ ทั้งหมดเอ่อหกใบดีกว่า หกใบนะคะ หกกองด้วยกัน โอเค เดี๋ยวเราไปเลือกกันเลยดีกว่านะคะ ถ้าได้ฟังคำตอบแล้วรู้สึกว่ามันไม่ถูกอกถูกใจอย่างไรก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะเราจะทำนายในรูปแบบวงกว้าง และก็เป็นการทำนายแบบจริงๆนะคะ ไม่ได้ทำนายแบบเพื่อ เพื่อยังไงดีล่ะ ถ้าไม่รู้แหละ เขาเคยรักเราหรือเปล่า เราเคยรู้สึกกับเราอย่างไรนะคะอ่าเคยรักเราไหม เคยรู้สึกกับเราอย่างไรนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเลือกกันเลยดีกว่านะคะ ไพ่กองใบที่หนึ่งก่อนเลยค่ะอ่ะ อธิษฐานจิตนะคะ ไพ่ใบที่หนึ่งเดี๋ยวจะหยิบนะคะเอาโอเค ได้แล้ว โอ้โห คนล่าสุดของคุณที่เพิ่งเลิกกันไปนะคะ ไม่รู้ว่าคุณน่ะคบกันมานานมากน้อยแค่ไหนแล้วนะ คือไพ่ใบที่หนึ่งเนี่ยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตตอบตามความเป็นจริงเลยนะ ตอบตามไพ่ไปเลยเนาะว่า คำว่าเคยรักกันบ้างไหมเนี่ยนะคะ เขาเคยรู้สึกดีกับคุณบ้างไหม แสดงว่าแบบเนี้ยมันพูดถึงความด้านชา มันพูดถึงความที่ช่วงเวลาที่เราคบกันมาเนี่ย มันเหมือนจิตใจเขาชาชา อันนี้ต้องขอเรียนถามก่อนเลยนะคะ ต้องย้อนกลับไปถามเราเลยว่าเขาเนี่ยลืมคนรักเก่าของเขาหรือยังเหอะ ก่อนที่จะมาคบกับเรา ก่อนที่จะมาคุยกับเราเนี่ยนะคะทำไมพอมาคบมาคุยกับเราแล้ว รู้สึกเป็นคนเหมือนไม่มีหัวใจเลยอะเหมือนเป็นคนที่แบบ ไม่มีหัวใจไม่มีความรักให้เราเลยนะคะ แห้งแล้ง แห้งสนิทนะคะ ดูเหมือนจะพยายามคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเราแหละ ความคิดเขาอะนะ คือเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเราแหละ แต่มันเริ่มไม่ได้ คือเขาเขาก็รู้สึกว่า พยายามแล้วแหละที่จะรัก หรือพยายามแล้วที่จะ มามีชีวิตคู่กับเราดีๆ แต่มันเริ่มไม่ได้ มันเริ่มไม่ได้สักทีนะคะ อันนี้คือความหมายที่ที่พูดถึงคำว่าเคยรักเราบ้างไหม เคยรู้สึกกับเราดีๆบ้างไหม ก่อนที่จะเลิกกันไปที่เลิกลากันไปเนี่ย เพราะมันเป็นอย่างนี้นะคะ มันคือคนที่หัวใจด้านชา คนที่หัวใจแบบตายไปแล้วอ่ะ แล้วมันเริ่มต้นใหม่กับใครไม่ได้ แล้วเราเนี่ยเข้าไปผิดจังหวะหรือเปล่า เนี่ยนะคะ คุยกันมาหรือคบกันมาก็แล้วแต่ทำไมคุณแบบเหมือนใจคุณมันตาย คุณมันแห้งแล้งมากนะคะ หรืออีกเนื้ออีกในนึงนะ คนคนนี้ต้องเป็นพ่อม่ายตลอด หรือเออไม่ใช่สิ จะพูดถึงพ่อม่ายเหรออ่ะเป็นม่ายแหละ พ่อม่ายแม่ม่ายอ่ะทั้งคู่คือ เหมือนกับเป็นคนที่ไม่มีชีวิตคู่จริงๆจังๆฉะนั้นเราเนี่ยก็เป็นแค่หนึ่งในโคจรของเขาที่เข้าไปนะคะเข้าไปมีบทบาทเข้าไปมีเวรมีกรรมด้วยกันนะคะเข้าไปสานสัมพันธ์คือแบบสุดท้ายเราก็ทำให้รู้ว่าเออต่อให้เขาไปเริ่มต้นใหม่กับใครก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะอันนี้คือไพ่ของคนที่บอกว่าเคยรักเราบ้างหรือเปล่าเป็นไพ่ของเอ่อ เขาเรียกอะไรอืมคนรักเก่าเนาะเคยรู้สึกกับเราอย่างไรอ่าเคยรักกับเราไหมเคยรักเราไหมอย่างนี้นะคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะในสิ่งที่เราเห็นว่าเอ้ยเราที่เขารักเราหรืออะไรเราอะแบบทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อเราล่ะสนุกสนาน มันอาจจะเป็นการที่เขาเรียกว่าพยายามนะคะมันเป็นเรื่องของการพยายามมากๆนะคะแต่ถ้าออกไพ่ใบนี้แล้ว นอกจากจะไม่เคยรักเราเลยเนี่ย เอออันนี้ก็ไม่เคยจะ ไม่เคยจะ รู้สึกดีกับเราเลยด้วยซ้ำนะคะมันด้านไปหมดคนอะไรเฉยชาคนอะไรไม่มีหัวใจอ่ะเธอไม่มีหัวใจจริงๆเลยนะคะสำหรับไพ่ใบนี้เนาะโอเคก็คนที่เลือกได้ไพ่ใบที่หนึ่งนะคะก็ต้องเข้าใจความหมายแล้วเนาะอืมต่อไปคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะอย่าลืมวันนี้เรามีกันหกใบนะคะหกใบนะคะหกการ์ดด้วยกันอ่ะใครที่อธิษฐานเลือกไพ่ใบที่สองค่ะ เขาเคยรักเราบ้างไหมนะคะเคยรักฉันบ้างไหมเคยค่ะ เคยแล้วรักมากด้วยแล้วหวังด้วยหวังอย่างยิ่งเลยนะคะว่าจะแต่งงานกับเราหวังอย่างยิ่งว่าจะมีลูกมีเต้ามีครอบครัวที่สดใส มีครอบครัวที่เอ่อมันเป็นอะไรที่แบบคล้ายๆยังไงอ่ะ เคยนะคะเคยที่จะแบบ อยู่กินกันน่ะแต่งงานกันน่ะ ประสบความสำเร็จด้วยกันน่ะวางแผนแบบสวยหรูมากแต่ไม่รู้เหตุใดเนาะทำไมถึงเลิกกันอันนี้เราพูดถึงคนรักเก่านะเคยรักฉันบ้างไหมนะคะอันนี้พูดถึงคนรักเก่า ที่เพิ่งเลิกลากันไปล่าสุดเนาะอันนี้ดูเหมือนจะไม่แน่ใจนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะใบที่สองเขาบอกว่าจริงๆอะ เลิกที่เลิกกันไปเนี่ยอ่ะไม่ไม่ได้พูดถึงสาเหตุเนาะว่าเลิกกันเพราะอะไรแต่เราพูดถึงสาเหตุว่า เขารักเราบ้างไหมอันนี้บอกเลยนะเขาเคยมี moment นี้ moment ที่รักเรามาก moment ที่แบบอยากจะสร้างความ ความเป็นครอบครัวนะคะความสุขร่วมกันความเป็นทุกสิ่งทุกอย่างร่วมกันให้กับเราแต่ว่า ทำไมมันถึงได้พังทลายลงไปอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะอ่ะถือว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งดีๆแหละเคยมอบให้กันแล้วก็ต้องมาดูนะว่าที่เราเลิกกันเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเพราะเราเพราะเขาไม่ปรับหากันหรือเป็นเพราะเราเองเอาแต่ใจเกินไปหรือไม่หรือเป็นเพราะเราไม่มีเหตุผลมากเกินไปหรือไม่หรืออะไรประมาณนี้นะคะอ่ามันก็ต้องดูกันนะหรือต่อต่อให้เป็นเอ่อเขามีคนอื่นอืมมันก็ต้องดูอีกทีอะเนาะอีกหลายอย่างแหละอะแต่วันนี้คำถามเราไม่ได้เกี่ยวกับตรงนั้นเนาะคำถามเราเคยรักเราบ้างไหมแล้วมันเป็นแบบเนี้ยก็ เขาเคยรักเรามากเลยนะคะต่อไปคนที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะการ์ดที่สามอ่าอันจะขอเลือกใบนี้เลยละกัน คนที่เลือกการ์ดที่สามเขาเคยรักเราบ้างไหมคนนี้นะคะ บอกเลยทั้งรักทั้งอยากควบคุมเรารักก็จริงแต่เป็นรักที่แบบเป็นรักแบบหัวโบราณมากๆเลยนะคำว่าหัวโบราณก็คือ เป็นช้างเท้าหน้า นะคะเป็นช้างเท้าหน้าที่ที่เคยรักเราแหละแต่แบบ ไม่เคยพูดจาดีๆกับเราเลยขึงขังดึงดันแบบไม่ค่อยมีอะไร มันมันรู้ไม่ว่าจะผู้ชายผู้หญิงอะนะคะทั้งคู่อะมันเหมือนกับแบบ เคยรักค่ะแต่ว่า รู้สึกเขาจะเขาจะไม่ค่อยอ่อนหวานนะคะแล้วก็ไม่ค่อย ไม่ค่อยที่จะ มันทื่อๆอะมันแข็งๆอะนะคะอ่ามีเคยรักค่ะรักนะแต่ว่าก็จะจู้จี้จุกจิกเราจัดการเราไปซะทุกอย่างนะคะเราต้องเป็นระเบียบคือมันระเบียบเยอะนะเคยรักแต่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเขาเรียกอะไร อ่าเป็นคนที่มีกฎระเบียบเยอะนะคะเป็นคนที่ มี มีมีสเปคในในความรักอะว่าจะต้องเป็นคนแบบนี้นะจะต้องอย่างนี้นะจะต้องเธอจะต้องถ้าเข้าใจความรักของโบราณไหมคะก็เหมือนกับว่าเธอต้องทำงานบ้านให้เป็นนะเธอจะต้องทำกับข้าวเป็นหรืออีกอย่างหนึ่งก็เธอจะต้องเป็น ผู้ตามของเรานะฉันจะเป็นผู้นำเธอเองเพราะฉันเป็นหญิงแกร่งวูแมนแกร่งอันนี้อันพูดถึงทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคะก็คือเขาเนี่ยเป็นคนที่แกร่ง แกร่งแข็งแรงฉะนั้นความรักของเขาเนี่ยมันก็เลยจะดูไม่ไม่หวานนะคะไม่หวานจะถามว่าเคยรักไหมเคยรักค่ะเคยรักแต่เขาก็อยากจะครอบครองอยากจะให้เราอยู่ในภายใต้อานัตหรือภายใต้ภายใต้เขาเนี่ยแหละอะภายใต้อิทธิพลไหม เออภายใต้เขาต้องยอมเขาอะพูดง่ายๆนะคะเคยรักเหมือนกันแต่เขาก็จะอยู่เหนือเราตลอดเลยเออแต่เราต้องอยู่ใต้อิทธิพลเขาตลอดเลยอันนี้อาจจะดูแบบไม่ไม่ไม่ค่อยมีแฮปไม่ค่อย happy ไหม คนคนนี้ต้องได้ ต้องต้องเป็นคนที่คนที่จะเป็นเนื้อคู่เขาเนี่ยคนนั้นจะต้องเป็นธาตุน้ำหรืออ่อนไหวหรือเป็นผู้ตามที่ดีเพราะเขาเป็นผู้นำที่ดีเหมือนกันนะคะโอเคต่อไปเป็นไพ่ใบที่สี่ค่ะไพ่ใบที่สี่อ่าการ์ดใบที่สี่นะคะ คนรักเก่าเขาเคยรักเราบ้างไหม อันนี้นะคะ อือหือรักแบบมีเหตุผลค่ะคือบอกว่าเคยรักไหมเคยรักค่ะเคยรักแหละมีแค่ไพ่ใบแรกเนาะไม่เคยรักเลยอ่าโอเคการ์ดการ์ดนี้นะคะเขาบอกว่าเคยรักค่ะรักแล้วเป็นคนที่ไม่ได้แบบว่ารักแบบตามใจไม่ได้รักแบบหลงนะไม่ใช่แบบหลงไหลหรือมารักเราแล้วแบบหลงเราทุกอย่างแต่เขารักแล้วเขามีเหตุผลในความรักนะคะคือเวลาที่เขารักเราในช่วงที่เขารักเราเนี่ยเขามีเหตุผลนะที่จะรักเพราะเราเป็นคนอย่างนั้นเขาถึงรักเพราะคุณทำอย่างนี้ก็ถึงรักนะคะแต่ว่าความรักแบบเนี้ยมันก็ มีเหตุผลมากเกินไปเป็นคนตรงๆแล้วเขาเป็นคนเป็นคนแฟร์ๆเขาไม่ชอบให้คนรักเนี่ยมาเอาเปรียบเขานะ ถ้าคุณจะไปเอาเปรียบเขาเนี่ยมันไม่ได้ ฉะนั้นเป็นความรักที่เคยรักค่ะ แต่เขาจะมีนิสัยที่ มีนิสัยของความรักนะ คือไม่เอาเปรียบใคร คือเขาก็ไม่ได้แบบมาเอาเปรียบเรา แล้วก็ไม่ชอบให้ใครเอาเปรียบ อีกอย่างนึง เวลาที่เขาจะรักใครเนี่ยมีเหตุผลเหมือนกัน ค่อนข้างที่จะใช้เหตุผลในความรักเยอะ แล้วก็รวมไปถึงการที่เขาเป็นคนที่ ดูเหมือน นิ่งๆค่ะ ขรึมๆกับเรื่องความรักนะคะ ฉะนั้น ก็จะหาความอ่อนหวานยากเหมือนกัน จะหาโมเมนต์ที่จะแบบเออหวานส่งช่อดอกไม้ให้กันอะไรเงี้ย มันมันมันก็ยากมากอะแต่มันก็มีนะคะ มันก็มี แต่มันก็ยากมาก แต่ถามว่าเคยรักไหม เคยรักค่ะ เคยรักนะคะ อ่า ต่อไปเป็นไพ่ใบที่ห้านะคะ การ์ดที่ห้า คนรักเก่าของเราเนี่ย เขาเคยรักเรามั่งไหมนะคะ อันนี้เขาบอกว่า อันนี้นะคะ คือรักค่ะ รักนะคะ แต่ว่าความรักของเขาเนี่ยเป็นการที่เป็นเป็นค่อนข้างเป็นความรักที่ดีอย่างหนึ่ง คือเขาพยายามที่จะ ความรักแบบนี้เหมือนไม่ใช่ตัวของตัวเองอะ คือพยายามตามใจแฟน หรือ เป็นคนที่เอาอกเอาใจเก่งเหมือนกัน หรือเป็นคนที่พยายามจูนเข้าหาเรา หรือไม่เขาก็อยากให้เราจูนเข้าหาเขา คือความรักแบบนี้นะคะ มันคือความรักที่ พลิกผันอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็คือเหมือนต้องจูนกันเสมอ คือมันต้องหาจุดที่มันบรรจบกันให้ได้นะคะ แต่ถามว่าเคยรักไหม เคยรักค่ะ แต่ว่าเอ่อเหมือนเราจะ พยายามที่จะทำให้มันให้มันเป็นสิ่งเดียวกันนะ พยายามที่จะทำให้มันเข้ากันให้ได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้ว แต่ละคนก็มีมีเวเป็นของตัวเองอะค่ะ มีทางเดินเป็นของตัวเอง มันก็เลยทำให้คนคนนี้ค่อนข้างที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงเพื่อความรักนะ เขาก็เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงเพื่อความรักเยอะเหมือนกันนะคะ เออ แต่ก็ไม่รู้เนาะสาเหตุที่เลิกกันเพราะอะไรนะคะ แต่ไพ่ใบนี้ถามว่าเคยรักไหมเคยรักค่ะ แต่แค่เป็นคนที่ อืม เนี่ยแหละ เออ เหมือนที่ทำนายมาสักครู่นี้นะคะ ที่อ่านไพ่มาสักครู่นี้ อ่ะ ต่อไปนะคะ ไพ่สุดท้ายไหม ไพ่การ์ดที่หกนะคะ การ์ดที่หกเข้าดำเนินเข้าถึงสุดท้ายแล้วมา โอ้โห คนนี้ คนนี้คุณจะลืมเขาไม่ลงเลยทีเดียว คนนี้ ไม่แน่ใจนะ การ์ดใบที่หก คุณรักเขาแบบเนี่ย ทุกวันนี้คุณยังลืมเขาไม่ได้เลยหรือเปล่า คืออย่างนี้นะคะ คนรักเก่าถามว่าเคยรักไหม เขาเคยรัก คนคนนี้เป็นคนที่สนุกสนานมาก อยู่ด้วยกันกับคุณแล้วก็มีความสุข อยู่ด้วยกันเนี่ยก็มีความสุข เคยรักเราสภาวะในช่วงนั้นเนี่ย เขาก็มีความสุข เขาแฮปปี้มากที่ได้อยู่กับเรา เขาแบบเราคือ sunshine เขาคือ sunshine ซึ่งกันและกัน คือแบบเหมือนเป็นดวงอาทิตย์ ซึ่งกันเติมพลังงานให้กัน เสมอเลยค่ะตลอดเลยก็อย่างที่บอกเนี่ยตั้งแต่เปิดไพ่มานะมีไพ่แค่ใบแรกใบเดียวที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออ เลิกเลิกกันเพราะอะไรเนี่ยมันรู้มันมันรู้เหตุผลแต่อันเนี้ยที่ผ่านมาทั้งห้าการ์ดเนี่ยจนถึงการ์ดที่หกเนี่ยเลิกกันทำไมคะนั่นแหละอันนี้เราไม่ได้ไปสนใจเราไม่ได้ถามอย่างที่บอกนะคะเรายังไม่ได้ไปถามสาเหตุว่าเลิกกันเพราะอะไรเนาะไม่แต่เราอยากรู้ว่าเขาเคยรักเราไหมเนี่ยเคยรักนะเคยรักมากด้วยบอกตรงว่าเขาเคยรักเรามากเราเนี่ยคือพลังงานขุมชีวิตของเขาเลยหรือเป็น เป็นเปลวเทียนเปลวแสงอะไรให้กับเขาเลยให้กับชีวิตของเขาเลยนะคะอันนี้ไพ่ใบที่หกนี่ถือว่าแบบคนรักเก่าของคุณคนเนี้ยอืมรักคุณมากนะคะโอเคสำหรับวันนี้เราก็ ครบแล้วนะคะทั้งหกการ์ดกับไพ่ ชุด เมเจอร์ยี่สิบสองใบนะคะ อ่ะก็เดี๋ยวฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาร์มด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาร์มนะคะให้อาร์มได้เอ่อได้ ได้รับใช้หรือว่าได้ทำนายท่านอีกต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะกลับสวัสดีครับผมสวัสดีค่ะ